อธิบายเรื่อง รับปริญญาหน่อยสิ <laughs> นักข่าวโทรมาเต็มเลย
โอ้ยคือก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาอวยพร
เออ
คือเข้าใจว่าต่ายรับปริญญาไปที่สองจริงๆตามที่โพสต์ใช่ไหมคะ แต่ว่าคำอธิบายอ่ะมันอาจจะอยู่ลึกไปหน่อย
เออ
แต่เราก็เขียนว่า ยินดีให้กับตัวเองแบบนี้ค่ะ คือทุกคนอาจจะอ่านไม่ได้ครบทั้งหมดประโยชน์ แต่ว่าก็ร่วมยินดีก็ขอบคุณมาก
อืม
แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอโทษขออภัยอีกหนึ่งความรู้สึกจริงๆนะคะ
มันคือละคร
เพราะว่าคืออันนี้คือตั้งใจโพสต์ในเรื่องของละคร ก็อยากจะเขาเรียกอะไรอยาก จะเชิดชู คุณแม่ทุกคนนะคะ
อืม
ที่ต่อสู้ชีวิตแล้วก็ดูแลลูกเลี้ยงลูก คือทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตลูกดีขึ้นแต่ชีวิตของเจ้ยเขาก็สู้กันสองแม่ลูกมาตลอด
อืม
แล้วก็ภายใต้การดูแลแม่
อืม
โดยที่ไม่ได้มีความรู้อะไรสูง
อืม
แต่ก็ใช้ความสามารถที่แบบทำขนมหาขนมขายลูกอ่ะคือส่งลูกจนเรียนจบปริญญาตรี
อืม อืม
แล้วเจ้ยเองก็ช่วยแม่ก็คือต่างแม่ลูกอ่ะช่วยกัน คือก็อยากจะเชิดชูและให้กำลังใจแม่อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อืม ครับโอเคเคลียร์เคลียร์